หงแดงร้องจ๊ากชนปารีสผีแดงดวลเรอัลโซเซดาดผลจับสลากบอลยุโรปทั้ง2ถ้วย เรียกได้ว่าเจองานหนักทั้ง 2 ทีมเลยทีเดียวครับสำหรับ 2 ตัวแทนจากประเทศอังกฤษในเวทีฟุตบอลยุโรปครับไม่ว่าจะเป็นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างลิเวอร์พูลรวมไปถึงรายการยูฟ่ายูโรปาลีกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับล่าสุดนะครับสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าครับทำพิธีการจับสลากประกบคู่นะครับทางฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2024-2025 นะครับรอบน็อกเอาท์โดยมีพิธีการจับสลากที่เมืองนียงประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาครับซึ่งผลการจับสลากประกบคู่นะครับออกมาปรากฏว่าหงแดงลิเวอร์พูลครับจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจะต้องเจอกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงครับซึ่งเป็นเกมบิ๊กแมตช์ ประจำรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับส่วนคู่อื่นที่น่าสนใจนะครับก็จะมีเรอัลมาดริดครับแชมป์เก่าที่เพิ่งจะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบเพลย์ออฟมานะครับจะพบกับแอตเลติโกมาดริดครับคู่แข่งร่วมเมืองนะครับที่นอกจากจะแย่งแชมป์ลาลีกาแล้วนะครับยังแย่งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้กันด้วยนะครับด้านอาร์เซนอลนะครับอีกหนึ่งทีมดังจากอังกฤษ ก็จะได้ดวลกับ PSV Eindhoven นะครับทีมดังจากประเทศฮอลแลนด์ครับส่วนคู่อื่นนะครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายก็จะมีบาเยิร์นมิวนิกนะครับจากเยอรมันจะพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนเป็น 2 ทีมจากเยอรมันที่โคจรมาพบกันเองครับเฟเยนูร์จากเนเธอร์แลนด์นะครับพบกับอินเตอร์มิลานจากอิตาลีครับส่วนเบนฟิก้าจากโปรตุเกสนะครับก็จะพบกับบาร์เซโลนาจากประเทศสเปนครับโดยผู้ชนะนะครับเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับจะเข้าไปพบผู้ชนะระหว่างคลับบรูจนะครับจากเบลเยียมหรือว่าแอสตันวิลล่าจากประเทศอังกฤษที่จะเจอกันอีก1คู่ด้วยครับ โดยในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับทีมแรกจะเป็นเจ้าบ้านก่อนครับเล่นกันในระหว่างวันที่ 4-5 มีนาคมนี้นะครับส่วนเกมนัดที่ 2 ของรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็จะลงสนามกันในวันที่ 11-12 มีนาคมนี้ครับส่วนรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกวันที่ 8-9 เมษายนนะครับนัดที่ 2 วันที่ 15-16 เมษายนครับรอบรองชนะเลิศลงเตะ 29-30 เมษายนนะครับนัดที่ 2 วันที่ 6-7 พฤษภาคมส่วนเกมนัดชิงชนะเลิศจะมีขึ้นที่นครมิวนิกประเทศเยอรมนีครับในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ครับ ในขณะที่ผลการจับสลากประกบคู่นะครับในถ้วยเล็กอย่างศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาล 2024-2025 นะครับก็มีพิธีการจับสลากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับซึ่งผลออกมาทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับภายใต้การคุมทีมของรูเบนอาโมริมนะครับจะต้องโคจรมาพบกับเรอัลโซเซดาดครับทีมแกร่งจากประเทศสเปนในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ของอาเก้ปอสเทโคกลูนะครับอีกหนึ่งตัวแทนจากอังกฤษก็จะเจอกับอาเซตอาร์มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับส่วนอาร์เอสโรมาจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีจะพบกับแอตเลติกบิลเบาจากประเทศสเปนนะครับคู่อื่นที่น่าสนใจนะครับก็จะมีโบโดกลิมจากประเทศนอร์เวย์ครับเจอกับโอลิมเปียกอสจากประเทศกรีซนะครับเฟเนบาเช่จากตุรกีครับพบกับกลาสโกเรนเจอร์จากสกอตแลนด์นะครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจากเนเธอร์แลนด์ครับพบกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจากเยอรมันนะครับ FCSB หรือว่าสเตโอบูคาเรสต์เดิมนะครับจากประเทศโรมาเนียจะเจอกับโอลิมปิกลียงจากประเทศฝรั่งเศสครับวิกตอเรียเพลเซนจากเชโกสโลวาเกียหรือว่าสาธารณรัฐเช็กนะครับจะพบกับลาซิโอจากประเทศอิตาลี โดยรอบนี้ครับแมนยูจะเจอกับเรอัลโซเซดาดนะครับถ้าเกิดพวกเขาผ่านเรอัลโซเซดาดเข้าไปได้นะครับก็จะรอพบผู้ชนะระหว่าง FCSB หรือว่าสเตอัวบูคาเรสต์ที่จะเจอกับโอลิมปิกลียงนะครับใครชนะก็จะมาเจอผู้ชนะระหว่างแมนยูกับเรอัลโซเซดาดครับโดยทีมแรกนะครับจะเป็นเจ้าบ้านก่อนในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกเล่นกันในวันพฤหัสบดีที่ 6 มีนาคมนี้นะครับส่วนโปรแกรมนัดที่2นะครับจะลงเล่นในวันพฤหัสบดีที่ 13 มีนาคมนี้นะครับในขณะที่รอบ 8 ทีมสุดท้ายของรายการยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลนี้นะครับเกมแรก จะลงสนามในวันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายนครับส่วนโปรแกรมนัดที่2นะครับจะลงเล่นกันในวันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายนนะครับในขณะที่รอบรองชนะเลิศของศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลนี้เกมแรกจะลงเล่นกันในวันพฤหัสบดีที่ 1 พฤษภาคมวันแรงงานบ้านเราครับส่วนเกมนัดที่2นะครับก็จะกลับมาลงสนามกันในวันพฤหัสบดีที่ 8 พฤษภาคมนะครับเรียกได้ว่าลงเตะทุกวันพฤหัสบดีเลยทีเดียวส่วนเกมนัดชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลนี้นะครับจะลงสนามกลางสัปดาห์ครับวันพุธที่ 21 พฤษภาคมนี้นะครับโดยจะลงสนามที่เมืองบิลเบาประเทศสเปนนะครับใครจะได้แชมป์ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปทั้ง 2 ถ้วยครับแฟนๆของทั้งลิเวอร์พูลและก็แมนยูนะครับยังมีลุ้นในฟุตบอลถ้วยยุโรปในฤดูกาลนี้ส่วนทีมไหนจะประสบความสำเร็จจะประสบความล้มเหลวก็ต้องรอติดตามกันต่อไปในช่วงท้ายฤดูกาลครับ